สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 6:27 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเขตปทุมวันในการทรงบาทพระสงฆ์10 รูปเนื่องในโอกาสวันกำเนิดสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครบรอบ 106 ปีวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเดิมชื่อวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยกำเนิดขึ้นโดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี 2457 เป็นสถาบันแห่งแรกที่เปิดสอนหลักสูตรวิชาการพยาบาลในประเทศ ต่อมาในปี 2559 ได้ยกฐานะเป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านการพยาบาล เป็นหน่วยงานในกำกับของรัฐ ภายใต้การดูแลของสภากาชาดไทย จัดการศึกษาส่งเสริมและพัฒนาวิชาการและวิชาชีพชั้นสูงด้านการพยาบาล ตลอดจนศาสตร์ที่เกี่ยวข้องโดยผลิตบุคลากรสาขาพยาบาลศาสตร์ในหลักสูตรต่างๆอย่างต่อเนื่อง อาทิหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรประกาศนียบัตรการพยาบาลเฉพาะทาง และหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ และสาขาการพยาบาลเด็ก นอกจากนี้ยังผลิตผลงานวิชาการ วิจัย นวัตกรรม และบริการวิชาการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์สถาบันสภากาชาดไทยและประเทศชาติ เวลา 17:36 น.เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลโทดำรงเทพบุญนาค ณ เมรุวัดธาตุทองเขตวัฒนาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2563 สิริอายุ 62 ปี พลโทดำรงเทพบุญนาคเป็นบุตรของรองศาสตราจารย์นายแพทย์มานพบุญนาคกับท่านผู้หญิงเชื้อชื่นบุญนาคสกุลเดิมพุทธิแพทย์เกิดเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2500 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนจิตรลดาระดับปริญญาตรีสาขาเคมีที่มหาวิทยาลัยเซนต์หลุยส์สหรัฐอเมริกาและปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาสรีรวิทยาที่มหาวิทยาลัยมหิดล โดยเริ่มเข้ารับราชการทหารในยศร้อยตรีตำแหน่งประจำกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกและมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ตามลำดับ ได้ดำรงตำแหน่งต่างๆอาทิอาจารย์โรงเรียนเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบกผู้อำนวยการกองกำลังพลกรมแพทย์ทหารบกผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกและตำแหน่งสุดท้ายที่เกษียณอายุราชการเป็นผู้ทรงวุฒิพิเศษกองทัพบกตลอดชีวิตของการทำงานได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจึงเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและผู้ใต้บังคับบัญชา นอกจากนี้ยังได้ช่วยเหลืองานด้านสังคมสงเคราะห์มาอย่างต่อเนื่องซึ่งได้ดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการมูลนิธิจงกลนีนิธิช่วยเหลืองานด้านสาธารณสุขให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนแพทย์ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์รวมทั้งทุนการศึกษาต่อในต่างประเทศด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางจุฑามาศทิพทพัฒน์มีธิดา2 คน สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยมอบอาหารพระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเป็นแห่งที่ 5 ณ สถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 มิถุนายน 2563 เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่มอบแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคซึ่งนายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมส่วนราชการลงพื้นที่มอบอาหารพระราชทานและชุดทานน้ำใจแก่ผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสในตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมือง พร้อมกันนี้ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยได้มอบอาหารพระราชทานให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นที่สถานีรถไฟรวมทั้งที่อำเภอซำสูงรวม 2,141 ชุด อย่างความปลาบปลื้มแก่ชาวจังหวัดขอนแก่นต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน 63 บาทในโครงการ 63 บาทสู้โควิด -19 ปี 63 เพื่อสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทยด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 001-1-34567-0 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 1664 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะดิฉันเบญจมาลันทิพย์ขันทองสวัสดีค่ะ